น้อง น้องครับ เรียนอยู่คณะใดนี่ นิติศาสตร์บ่ เพราะหยังดอกกันพี่ว่าพี่ต้องการจะเป็นเพื่อนนะพี่ขอเฟซบุ๊กได้บ่ พี่ว่าจังได
Oh my God.
เฟซบุ๊กโตไหม บ่มีเฟซบ่ ครับ แต่น้องน้องเรียนอยู่คณะใดครับ อ๋อคณะนิติศาสตร์บ่ มันว่าเป็นหยังดอกกันพี่ถามนึงไงพี่ต้องการจะเป็นเพื่อนของคุณพี่ผมขอเฟซบุ๊กของคุณได้ไหมครับ
อันนี้ทำอะไร
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าผมต้องการอยากเป็นเพื่อนอยากขอเฟซบุ๊กได้ไหมสักหนึ่งเฟซก็ได้ เฟซบุ๊กของคนเรียนนี่แหละ
อันนี้เอาไปทำอะไร
อ๋อพอดีพี่เอาไว้เป็นเพื่อนเฉยๆเลยไม่ได้เอาเป็นอะไรหรอก พี่ขอเฟซบุ๊กสักหนึ่งเฟซได้ไหม ชื่ออะไรครับ
วัตถุประสงค์อะไร
อะไรนะ
เอาเฟซไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีผมก็เอามาอยากมีเพื่อนนั่นแหละครับ พอดีอยากมีเพื่อน <laughs> ให้ผมได้ไหมครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ เฟซ ขอหน่อยครับ
แกอาจารย์มาแล้วเมื่อกี้อาจารย์มาแล้ว